สักยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเล อปราจิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพบุทานังอาคาปัตโตปโมดติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุทิตังสุกโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปตาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปดาทินังปดาทินังมโนกรรมังปณิทิเตปดาทินาปดาทินานิกตวานรพันตาเท ปดาทิเน
สาธุสาธุ สาธุ
รอบหนึ่งละ โอเคค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ่าอันนี้ลูกศิษย์
หลัง
สาธุเจ้าค่ะ สาธุ
นี่มาจากไกลฮะฮอลแลนด์
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลุกไปไหนกันนะคะเดี๋ยวเราจะกราบลาพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ก่อนนะคะ
เต็มเต็มเลย แจ๊กแจ๊ก แจ๊กแจ๊กข้างหลังอีกที ดีแรงๆหน่อย ให้ให้ให้บรรลุธรรม
สาธุ เดี๋ยวรอให้พระอาจารย์นั่งที่อาสนะเราจะได้ลาพระนะคะ แล้วก็จะได้นิมนต์พระอาจารย์ไปฉันเพลกันนะคะ